จัดทีมผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกจากผลงานรวม สาม สัปดาห์ โดยสังเวียนสนามหญ้า ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัดทีมนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมตามสไตล์สังเวียนสนามหญ้านะครับ เกณฑ์ในการจัดของผมเนี่ยก็จะใช้ผลงานที่ผ่านมาทั้งหมด สาม นัดเป็นตัวตัดสินครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนครับสำหรับแผนนะผมขอเลือกเป็น สี่ สี่ สอง แล้วกันนะ เรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลยครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยผมขอเลือกเป็นดาบิด รายาแล้วกัน หลายคนอาจจะมีเครื่องหมายคำถามกับผมเลยนะว่าเฮ้ยทำไมไม่เป็นอาริซอนล่ะ เพราะว่าอาริซอนเนี่ยก็ ใน สาม นัดที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเก็บคลีนชีทไปได้ถึง สาม นัดใช่ไหมทุกคนแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะพวกเซฟสวยๆหรือเซฟสำคัญสำคัญเนี่ยผมว่าน้อยกว่าดาบิด รายานะ เพราะว่ากองหลังของลิเวอร์พูลมันดีมากทุกคน มันดีซะจนเหมือนอาริซอนอ่ะมันสบายไปเลยอ่ะนะครับ ต่างกันกับดาบิด รายาเลยครับที่กองหลังของอาร์เซนอลช่วงช่วงเนี้ยชอบจัดงานนะ เท่าที่ผมสังเกตอ่ะมันก็เลยมีเอ้ยเซฟสำคัญเซฟลูกยากๆหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนคะแนนแต่ละแมตช์เนี่ยผมก็มองว่ารายาเนี่ยเป็นต่อมากกว่าอาริซอนนะครับ โอเคเรามาดูสถิติส่วนตัวของเจ้าตัวกันเลยครับ เก็บคลีนชีทไปได้ทั้งหมด สอง นัดครับทุกคนครับ เสีย หนึ่ง ประตูนะครับ แล้วก็มีเซฟได้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นการชกบอลเนี่ยในกรอบเขตโทษเนี่ยสองครั้งนะครับ แล้วก็ออกไปตัดบอลลูกกลางอากาศได้ถึง หก ครั้งครับทุกคนครับ ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับดาบิด รายานะมาต่อกันที่แผงหลัง สี่ คนที่เข้าตาผมเลยนะ เริ่มกันที่แบ็คขวาก่อนเลยสำหรับตำแหน่งนี้ผมขอให้กับเปโดร ปอโลเลยแล้วกันนะ ถึงสเปอร์จะอยู่ในอันดับ สิบ นะครับ ถึงจะแพ้ในเกมล่าสุดให้กับนิวคาสเซิล แต่ผมบอกเลยว่าแบ็คขวาตัวจี๊ดรายนี้นะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบไม่มีข้อบกพร่องเลยครับทุกคนครับ ลุกก็ได้รับก็ดีนะครับ มีวินัยมากสำหรับแบ็คขวาตัวนี้นะครับ เรามาดูสถิติ สาม เกมที่ผ่านมาของเจ้าตัวกันนะครับ ก็เก็บคลีนชีทไปได้ หนึ่ง นัด เสีย สาม ประตูครับ แท็กเกิลทั้งหมด ห้า ครั้งทุกคนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกลูกยิง สาม ครั้ง สกัดบอลได้ ห้า ครั้ง เคลียร์บอล สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็เอาบอลกลับมาครองได้ถึง เก้า ครั้ง จ่ายบอล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งนะครับ คิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ย ห้าสิบสาม ครั้งคอร์สบอล สิบสอง ครั้งนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วางบอลยาวแม่นยำถึง เก้า ครั้งครับทุกคนครับ ลูกเปิดจากด้านข้างของของเจ้าตัวเนี่ยถือว่าแม่นมากนะครับ แม่นมากเลยต้องยกให้เลยสำหรับเปโดร ปอโล มาต่อกันที่แบ็กซ้ายครับทุกคนครับสำหรับตำแหน่งนี้ผมขอให้เป็นลูก้าดีนแล้วกันนะก็คิดอยู่นานครับว่าในตำแหน่งนี้มันจะเอ้ยผมจะเลือกใครดีวะตอนแรกแวบเข้ามาเลยคนแรกเลยคือมาร์คคูคูเรย่าแต่ไม่เอาดีกว่ากลัวดราม่ากันกลัวจะหาว่าผมเฮ้ยเข้าข้างทีมตัวเองนะครับแต่ก็นั่งคิดไปคิดมาเฮ้ยมันมีอยู่คนหนึ่งที่ฟอร์มมันดีเลยมันรักษามาตรฐานในสามแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นก็คือลูก้าดีนนั่นเองนะครับคือสถิติของเขาเนี่ยมันจะฟ้องทุกอย่างครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะก็มีเรื่องการเสียประตูนะครับสามประตูด้วยกันนะครับถึงเจ้าตัวจะไม่ได้เก็บคลีนชีทได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าฟอร์มไม่ดีนะแท็กเกิลสิบเอ็ดครั้งครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สำเร็จเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับสกัดบอลได้ห้าครั้งนะครับเคลียร์บอลได้เก้าครั้งนะครับแล้วก็เคลียร์บอลด้วยหัวเนี่ยหกครั้งนะทุกคนส่วนสูงของลูก้าดีเนี่ยต้องบอกกันเลยมันไม่ได้สูงนะครับแต่มันสามารถเคลียร์บอลได้ด้วยหัวเนี่ยถึงหกครั้งไม่ธรรมดาเลยนะครับเอาบอลกลับมาคล้องได้แปดครั้งครับแล้วก็จ่ายบอลแปดสิบสี่ครั้งนะครับคิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ยยี่สิบแปดครั้งคอร์สบอลสิบสองครั้งนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็วางบอลแม่นยำได้ถึงห้าครั้งครับทุกคนครับเป็นไงผมบอกแล้วไม่ธรรมดาเลยสำหรับแบ็กซ้ายตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้ทุกคนครับมาดูทางเซนเตอร์แบ็กกันบ้างนะรายแรกผมให้เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วกันนะก็บอกแฟนๆลิเวอร์พูลเลยว่าช่วยไปบอกทีมด้วยว่าหน้าหนาวเนี้ยนะครับตลาดหน้าหนาวเนี้ยไม่ต้องซื้อแนวรับเพิ่มแล้วนะครับเอาอยู่นะเอาอยู่แน่นอนสำหรับโกนาเต้นะครับคำตอบคงเห็นได้ชัดแล้วนะครับจากการจับคู่เขาไปยืนกับเฟอร์จิลฟันไดนะก็ทำให้ลิเวอร์พูลเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนร่วมดีกว่าทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บคลีนชีทไปได้ถึงสามนัดนะครับอลิซอนนี่มันยืนว่างงานอ่ะบอกให้เลยนะครับสบายมากเลยอลิซอนเนี่ยนะครับ อ่ะอ่านสถิติอีกทีครับก็สำหรับสถิติในสามนัดของโกนาเต้นะครับก็เก็บคลีนชีทไปได้สามนัดนะแท็กเกิลสี่ครั้งครับทุกคนครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสกัดบอลได้หนึ่งครั้งนะครับเคลียร์บอลเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เอาบอลกลับมาครองได้ถึงสิบเอ็ดครั้งด้วยกันนะจ่ายบอลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งนะครับคิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ยห้าสิบเจ็ดครั้งนะครับชนะการดวลสิบสามครั้งหัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะแล้วก็เอาชนะการดวลลูกกลางอากาศได้ถึงแปดครั้งด้วยกันครับวางบอลยาวแม่นยำได้ถึงสองครั้งครับเป็นไงสุดยอดไหมและอีกคนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ขอให้เป็นเฟอร์จิลฟานไดแล้วกันนะก็ด้วยอายุอานามเข้าเลขสามนะครับแต่ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับฟอร์มกับความเร็วนะครับแม่งไม่ได้ลดลงเลยทุกคนยิ่งความแข็งแกร่งเนี่ยโอ้โห ยิ่งแก่ยิ่งแข็งโป๊กเลยทุกคนมันไม่ได้ถดถอยตามอายุเลยนะครับผมบอกเลยว่ายืนระยะให้กับลิเวอร์พูลได้อีกยาวๆเหมือนเตียโกซินวายาวไปเลยนะครับก็สำหรับสถิติของเจ้าตัวนะครับเก็บ clean sheet ไปได้ถึงสามนัดครับทุกคนครับ tackle สามครั้งนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์สำเร็จนะครับสกัดบอลได้ห้าครั้งนะครับเคลียร์บอลได้สิบเจ็ดครั้งนะครับเอาบอลกลับมาครองได้แปดครั้งจ่ายบอลทั้งหมดสองร้อยยี่สิบครั้งนี่ไม่ได้เยอะที่สุดนะไม่ต้องตกใจมีคนเยอะกว่านี้อีกนะครับคิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ยเจ็ดสิบสามครั้งครับชนะการดวลสิบสี่ครั้งนะครับแล้วก็เอาชนะลูกกลางอากาศสิบเอ็ดครั้งทุกคนโอ้โหแม่งเก็บกินหมดเลยลูกกลางอากาศนะครับ วางบอลยาวแม่นยำเก้าครั้งด้วยกันทุกคนโอ้โหโคตรโหดนะครับมาถึงแผงกองกลางกันบ้างครับทุกคนครับเราไปเริ่มกันที่ปีกขวาครับทุกคนครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับถึงลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อตนะแต่ความโหดของซาลาห์เนี่ยมันไม่ได้ drop ลงเลยนะทุกคนนะจากสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันยิงทุกนัดแล้วมันมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทุกนัดเลยทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะครับโอกาสยิงทั้งหมดสิบครั้งครับยิงเข้ากรอบหกครั้งแล้วก็เป็นประตูถึงสามประตูจากการลงเล่นสามเกมด้วยกันทุกคนครับนะจากสามลูกเนี้ยที่มันยิงได้อะยิงด้วยเท้าซ้ายทั้งหมดสามครั้งเลยครับนะแล้วก็คิดเป็นความแม่นยำในการยิงเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะโอ้โหสุดยอดนะครับทีนี้มาดู การส่งบอลของเจ้าตัวบ้างก็ส่งบอลไปทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งครับคิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ยสามสิบสามครั้งด้วยกันนะครับแอสซิสต์นี่นะครับที่ผมบอกไปแอสซิสต์สามครั้งครับทุกคนครับซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะครับสร้างโอกาสสำคัญอีกนะครับได้ถึงสี่ครั้งนะแล้วก็คอร์สบอลสำเร็จเนี่ยสามครั้งด้วยกันครับโอ้โหทุกคนครับแค่เริ่มต้นนะครับฟอร์มมันก็ร้อนแรงขนาดนี้แล้วครับทุกคนครับนะ ผมบอกแล้วนะครับแฟนลิเวอร์พูลนะครับรีบไปบอกเจ้าของทีมเลยให้รีบต่อสัญญานะครับสำคัญมากๆเลยสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะมาต่อกันที่ปีกซ้ายครับก็เพื่อนร่วมทีมกับซาลาห์เลยครับหลุยส์ ดิอาซนั่นเองนะครับก็เป็นอีกคนที่ต้องเลือกมาใส่เลยนะเพราะว่าสำหรับปีกซ้ายตัวจี๊ดรายนี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่โอ้โหแม่งโดดเด่นมากมันพลิ้วไหวมากมันดูตึงมันดูอันตรายมากตอนแรกอ่ะผมจะเอาฮาวิบานนะแต่ว่าพอผมคิดคิดดีๆแล้วอ่ะมันไม่สามารถเลือกได้จริงๆถึงฟอร์มฮาวิบานมันจะดีนะแต่ว่าลุยดิอาร์ตมันดีกว่าจริงๆครับนะแล้วก็มันได้ลงเป็นตัวจริงเยอะกว่าฮาวิบานด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูสถิติของเจ้าตัวกันครับก็มีโอกาสยิงทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะครับอันนี้จากสามเกมที่ผ่านมานะยิงเข้ากรอบสี่ครั้งนะครับเป็นประตูทั้งหมดสามประตูจากการลงเล่นสามเกมครับนะแล้วก็ยิงประตูด้วยซ้ายเอ่อขออภัยยิงประตูด้วยเท้าซ้ายหนึ่งครั้งนะครับยิงประตูด้วยลูกโหม่งหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงประตูด้วยเท้าขวาอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โห ซ้ายขวาหัวมันได้หมดเลยทุกคนครับ ยิ่งลูกที่มันวิ่งสลับกับโจต้าโอ้โหลูกนั้นน่ะที่มันใส่ใส่ซ้ายอ่ะคือมันสุดยอดมากนะผมบอกเลยว่าแค่มันลายการวิ่งที่มันวิ่งอ่ะผมเห็นแล้วโอ้โหแม่งยากนะที่คนจะทำได้อ่ะนะครับความแม่นยำในการยิงเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับทีนี้มาดูกันที่ stat การส่งบอลกันบ้างนะครับก็ส่งบอลไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งครับคิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ย ยี่สิบห้า ครั้งนะแอสซิสต์ไปหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สร้างโอกาสสำคัญเนี่ยสองครั้งด้วยกันแล้วก็คอร์สบอลแม่นยำหนึ่งครั้งครับมาที่ตำแหน่งกลางรุกกันบ้างครับสำหรับตำแหน่งนี้ผมขอเลือกเป็นโคพาลเมอร์แล้วกันนะถึงเชลซีเนี่ยจะจบด้วยอันดับที่ สิบเอ็ด ใน week นี้นะแต่ก็ต้องจัดให้เขาอยู่ในทีมยอดเยี่ยมของผมจริงๆครับด้วยฟอร์มการเล่นส่วนตัวที่ดีนะครับดีเลยเนียนตาชอบมากนะครับผมคือณตอนนี้นะเชลซีเนี่ยบอกเลยอีกอย่างก็คือไม่สามารถขาดเขาได้เลยในทีมนะครับขาดไปนี่มีปัญหาตลอดนะครับเกมรุกฝืดมากนะครับทุกคนน่าจะเห็นได้จากหลายๆครั้งแล้วนะครับที่โคพาลเมอร์ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงแต่ก็น้อยครั้งนะที่ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะนะครับลงเป็นตัวจริงบ่อยมากนะครับผมเรามาดูสถิติส่วนตัวของเจ้าตัวกันครับโคพาลเมอร์นะครับมีโอกาสยิงทั้งหมด เก้า ครั้งครับทุกคนครับยิงเข้ากรอบเนี่ยสามครั้งนะครับแล้วก็ยิงประตูด้วยเท้าซ้ายหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งประตูนะครับจากการลงเล่นสามเกมครับความแม่นยำในการยิงนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับโคพาลเมอร์นะอ่ะทีนี้มาดูกันที่สถิติการส่งบอลกันบ้างนะครับส่งบอลไปหนึ่งร้อยสิบสองครั้งครับคิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ยสามสิบเจ็ดครั้งต่อหนึ่งแมตช์นะครับผมแอสซิสต์ไปแล้วสี่ครั้งนะครับแล้วก็สร้างโอกาสสำคัญไปถึงสี่ครั้งด้วยกันนะคอร์สบอลสิบห้าครั้งครับแล้วก็วางบอลแม่นยำถึงหกครั้งด้วยกันครับโอ้โหนี่มันจอมแอสซิสต์ดีๆนี่เองนะสำหรับฤดูกาลนี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับโคพาลเมอร์นะครับผมว่าไม่จบที่เท่านี้แน่นอนนะครับอาจจะทำลายสถิติในฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับผมบอกเลยและกองกลางตัวสุดท้ายนะผมขอเลือกเป็นเควินเดอะบอยแล้วกันทุกคนครับถ้าไปเลือกคนอื่นเนี่ยผมก็กลัวแฟนซิตี้จะมารุมถล่มผมหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเลือกมาสองคนนะครับผมตัดสินใจระหว่างไบอันเอมบริโมกับเดอะบอยนะครับแต่ผมก็เลือกเดอะบอยเพราะว่าผมมองภาพรวมนะครับคือมันดูดีกว่าเอมบริโมนะครับคือทั้งยิงทั้งจ่ายเลยทุกคนโอ้โหแล้วก็มีลูก killer pass เด็ดๆให้ได้ชมกันในสามเกมที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถิติส่วนตัวกันเลยครับโอกาสยิงทั้งหมดสิบสองครั้งครับยิงเข้ากรอบสามครั้งเป็นหนึ่งประตูจากการลงเล่นสามเกมนะครับเป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับหนึ่งครั้งนะครับไอ้ที่เป็นหนึ่งประตูเนี่ยนะความแม่นยำในการยิง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้ทุกคนครับมาดูสถิติการส่งบอลกันบ้างนะครับส่งบอลไปทั้งหมดเนี่ยสอง องร้อยยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ถ้าเทียบกันในตำแหน่งกองกลางนะครับ เดอะบอยเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ เยอะที่สุดในลีกแล้วตอนนี้นะครับ อย่าเอาไปเทียบกับตำแหน่งกองหลังนะครับนะ เพราะว่ามันมีกองหลังบางคนที่เอ้ยมันส่งบอลสูงกว่าเดอะบอยเยอะนะครับ คิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ย เจ็ดสิบสี่ ครั้งต่อหนึ่งแมตช์ครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแอสซิสต์ไปได้แล้วหนึ่งลูกด้วยนะครับ สร้างโอกาสสำคัญอีก สาม ครั้งด้วยกันนะครับ คอร์สบอลทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งครับ คิดเป็นความแม่นยำเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วางบอลยาวแม่นยำทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกัน โอ้โห เท้ามันชั่งน้ำหนักชั่งทองมาจริงๆนะฮะ เปิดไปตรงไหนก็ดีหมดนะครับผมสำหรับ The Boy นะ ยกนิ้วโป้งให้เลยครับ อย่าไปยกนิ้วอื่นนะทุกคนนะ <laughs> ทุกคนครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เรามาถึงตำแหน่งกองหน้ากันแล้วนะครับ คนแรกนะครับ ในตำแหน่งนี้ผมขอเลือกเป็น เออร์ลิง บาวฮาแลนด์ แล้วกันนะ นี่มันคือปีศาจจอมปีศาจชัดๆครับทุกคนครับ ฟอร์มแม่งฮอตยังกับ fire เลยทุกคนนะครับ <laughs> วันๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่จ่ายมีกองกลางที่จ่ายบอลให้มันดีๆเนี่ยเดี๋ยวมันจัดประตูให้เลยทุกคนครับ เรามาดูสถิตินะครับ หลังจากผ่านมา สาม แมตช์ของเจ้าตัวกันดีกว่านะ มันมีโอกาสยิงทั้งหมด สิบสี่ ครั้งทุกคนครับ ยิงเข้ากรอบเนี่ย สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นประตูทั้งหมด เจ็ด ประตูครับ จากการลงเล่น สาม เกมเท่านั้น โอ้โห มึงจะโหดไปไหนถ้านี่มึงเล่นไป สิบ เกม มึงไม่ยิงไป ยี่สิบ ลูกขึ้นเลยเหรอทุกคนครับ โอ้ย นะครับ แล้วก็ยิงประตูด้วยเท้าซ้ายเนี่ย เจ็ด ครั้งนะครับ เจ็ด ลูกที่มันยิงเนี่ยก็คือเท้าซ้ายล้วนๆนะครับ ความแม่นยำในการยิงเนี่ย โอ้โห เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับ ถือว่าสูงกว่ากองหน้าทุกตัวในลีกเลยตอนนี้นะครับผม สถิติการส่งบอลนะครับ ส่งบอลไปทั้งหมด สามสิบ ครั้งครับ คิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ย สิบ ครั้งต่อหนึ่งแมตช์ ตามจริงมันก็ไม่ค่อยได้ส่งอะไรมากมาย แค่มันยืนเลี้ยงลายนะครับ มันวิ่งฉีกกระชากกองหลัง แค่นี้หน้าที่มันแค่นี้พอครับ แล้วก็ซัดประตูสวยๆ พอแล้วนะครับ สร้างโอกาสสำคัญได้ หนึ่ง ครั้งครับ สำหรับ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ นะครับ โอ้โห นี่มันโหดผิดมนุษย์มนาจริงๆครับทุกคนครับ ยอมเลยนะครับ และกองหน้าคนสุดท้ายที่ผมจะเลือก หลายๆคนอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ เขาคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ เขาคือมหาเทพในตำแหน่งกองหน้า เขาคือตัวตึงตัวอันตราย เขาคือ god ใน god ที่ไม่มีกองหน้าคนไหนเทียบได้ มหาเทพคนนั้นก็คือ แดนนี่ เวลเบก นั่นเองครับ จะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย <laughs> ทำให้มันน่าตื่นเต้นนิดนึงครับทุกคนครับ ผมบอกก่อนว่าที่ผมเลือกเวลเบกมา ผมไม่ได้เลือกจากความสนุกส่วนตัวนะครับ เป็นสถิติที่เจ้าตัวทำไว้ใน สาม เกมที่ผ่านมา แล้วมันดีครับทุกคนครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ มีโอกาสยิงทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันครับ ยิงเข้ากรอบ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นประตู สอง ประตูด้วยกันจากการลงเล่น สาม เกมนะครับ คิดเป็นเท้าซ้าย หนึ่ง ลูก แล้วก็เท้าขวาอีก หนึ่ง ลูก โอ้โห ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยท่านมหาเทพของผมนะครับ ความแม่นยำในการยิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับ ถือว่ายังฝากผีฝากไข้ได้อยู่เลยนะสำหรับมหาเทพเวลเบกนะครับสถิติการส่งบอลนะครับ ส่งบอลไปทั้งหมด สี่สิบหก ครั้งครับทุกคนครับ คิดเป็นจำนวนครั้งต่อแมตช์เนี่ย สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยได้ทำแอสซิสต์ได้ด้วยอีก หนึ่ง ลูกนะครับ โอ้โห ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับ คือปล่อยไว้ไม่ได้เลยสำหรับเวลเบกนะครับ ต้องหากองหลังแบบตัวหนักๆมาหยุดไว้เลย ไม่ใช่ว่าจะหยุดท่านได้ด้วยนะนะครับ ต้องไปดูการเล่นของท่านต้องบอกว่า โอ้โห พริ้วไหวจริงๆนะครับทุกคนครับ คลิปนี้อาจจะนานสักนิดนึงนะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุก น่าจะชอบกันแหละ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ชอบในตำแหน่งไหน ไม่ชอบในตำแหน่งไหนที่ผมจัดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือจัดทีมที่เพื่อนๆชอบ แล้วคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าชอบฝากไลค์ ฝาก Subscribe นะครับ ให้กันด้วยนะ ตอนนี้ยอด sub ก็ยังไม่ถึง สองพัน สักทีนะ อยากให้ถึง สองพัน ไวๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า